ได้แตกเลือดแล้วมีน้ำ บอกแล้วว่าหยัด มาอย่ามายุ่งได้ปีนั้นนะ เพื่อไอ้เท่ง ลอยตรงไป เพื่อได้กินแล้วมีน้ำ ก็ว่าป้าไปกินที่บ้านเย็นจ้ะ อุ่นเส้นนี้เปื่อยจ้ะไอ้มีน้ำมา ถ้ากูค่อยแล่ที่นอกร้านนี่ ไอ้เหมือนและไอ้ผุ่งปองนั้นทราบเป็นหนักมวยเห็นกรามพุ่งจัง วิ่งมาตึ้งที่กูข้างนอกอักเข้า พอเส้นไอ้ปลาไปมุกหลับชัดพังอาการคอ พอเอียงไปตานู่ไอ้หยัดหมายว่าไอ้วิรานชัดปึ้งก็เหลา อย่าที่หนังอัก อักตึ้งบ่ตันตายหยกขึ้นมาชัดกระตายข้างลัดดังนั้น อักข้าวอักข้าวอักข้าวหลังในกู้ต้มน้ำตีมามนน้ำในกู้ไล่หมึก ร้อยเลยนะนั่นไม่มีน้ำ ร้อยตึงเคยตึงเกลือ หมึกน้ำในคู่นู้น ห้ามไม่ควัง พี่นุ้ยครับ ข้าวสารมีเท่าไหร่ ข้าวสาร ยังอยู่ซาตักข้ามมือนายน้อง ปลาทูยังต้องตัว กลับไปที่วันนี้ใจไม่ดีซะแล้ว ครับกลับน้องครับ ต่อยเพลงคนเดียว ไปครับไปไปไปจ้ะเขามาซื้อวันอื่นน้องใจไม่ดีอ่ะ ครับ มาพี่เท่งมาแล้วพี่ แหมหน้าเข้าไปเหล่าแต่โอ้มัน เสียเปรียบคู่คลั่น ตำก็ตำเอียดก็เอียดแล้วเมาเหล่า เดินหนองควันมาบ้าเลยนะ เสียน่ะเราไงก็เสียน่ะไม่โทษ โอ้มัน ถ้ากูซ้อมแต่นาน แหม หน้าเข้าไปเหล่า ไอ้เท่งมาเด็ดนะมาที่พี่เท่ง แม่มือนี่ไม่หยกเลย ใจเพื่อนที่ ไม่ร่าหยกทีเดียวถ้าเป็นลูกปลาแล้วไม่บ้านเครื่องทีเดียวหยิกไอ้เพื่อนตอกแหมมจะ หน้าเข้าไปเหล่าเลยแล้วมัน ข้าไปตึงหยกเกาเอขวาร่วม เวลาอยู่นอกเนี่ยมันโซ่นั่นใจกัน ตอนนั้นตึงข้าหมกข้าวกำแล้วไม่มีใจโซ่เดียวเหี้ยวหุบลม แหมมใหญ่ ไอ้เท่งไม่นะ หน้าเข้าไปเหล่าเลยนะ มาเลยพี่เท่งมาเท่ง เอาละอย่างไหนมาวันนึงแล้วเดี๋ยวตา ถ้ากูกุบโซ่ตะเทียบนาแล้วไงครั้นนี่กู มาสิ่งเดียวทำไมโซ่ดูอย่างแม่มันต่อได้มีโซ่คนหรอกพี่ กูว่าซ่องนั่งเลยยังไม่โซ่คนเลย มาวันนั้นแล้วกลับแกมา งานนี้กลับแกมา อยู่แค่แล้วบ่าวก็ร้องไห้ บ่าวตั้งเจ็บแล้วตั้งไงตั้งได้นะ ข้าในห้องได้แต่ร้องไห้ควายลำตาและตั้งนีตานัดที่ แล้วตั้งไว้ที่หน้ากาโม ไปกาโม
ณหอพักของนักเรียนครับ เราจะนำคุณผู้ชมที่เคารพมาพบกับ สายชนครับ ผู้ที่เป็นน้อง ขณะนี้เขาอยู่ในวัยศึกษาครับเป็นคนขยันหมั่นเรียน และเป็นคนที่สุภาพ อ่อนโยนครับแต่ไม่ใช่อ่อนแอ เป็นที่รักของบรรดากลุ่มนักเรียนทั้งหลายในโรงเรียน และเป็นที่ เอ็นดูสงสารของบรรดาครูอาจารย์ทั้งหลาย
พี่ มาทุกเวลาเดินดึงหน้าพี่อยู่ ไม่ไหว พี่ต้องลำบากเลยกระกรำหน้าพี่ใจ งานไหน งานน้องเรียน น้องต้องเพียรพยายาม เราเป็นคนจนแม่ต้องอยู่ให้ต้องจนพอหน้าบนแล้วทุกภาพ อาวาจะไม่อาบน้ำ และผู้อ่านเขียนและพาเพียรมาพยายาม ให้ส่งตอนตาส่งตอนตามและพี่ใจ นาทีพี่ต้องให้น้องมา นึกไปถึงอนาคตและหมดความทุกข์ มีแต่ทุกข์ มาซอยเศร้าเสียนะจ๊ะ และบางคืนมาก็ร้องไห้ไปลำตา เพื่อรู้ว่าละแม่ทุกข์ ที่แม่ได้มาตาย โอ้ ฉันป่านนี้ ถ้าไอ้เศรษฐีโภคาไม่โกงเนื้อที่นาพี่ นับทีคงจะไม่ลำบากอย่างนี้ นี่พี่จะต้องเหนื่อยทำมานาเผื่อกลางน้ำ ก็เพราะไอ้เศรษฐีโภคามันโกงเนื้อที่นา และมีหนำซ้ำมันฆ่าแม่ พี่จ๋า น้องเรียนจบป.4 แล้วน้องได้ว่าออกไปช่วยแรงพี่ อยู่กับบ้านช่วยแรง แต่พี่บอกว่าสายชนน้องเรียนเถอะพี่ยอมเป็นควาย ให้น้องเรียนแต่น้องเรียนดีปัญญาเฉลียวฉลาด นะพี่จะหาเงินในน้องเรียน ผมก็ไม่กล้าขัดพี่ พี่จ๋าน้องเห็นใจพี่แล้วแหละ นะ พี่นะ น้องจะอุตส่าห์พยายามเรียน นะ ถ้าปีไหนฉันสอบตกพี่คงจะเสียใจมาก เพราะพี่เหนื่อย จึงฉะนั้นสายชนอุตส่าห์ ท่องตำรับตำรา สายชนนั้นสอบได้ที่หนึ่งทุกปี เมื่อสอบได้แล้วก็มีจดหมายไปหาไอ้พี่เพื่อกำลังใจของพี่ ที่พี่หาเงินในน้องเรียนว่าปีนี้น้องสอบได้ที่หนึ่งอีกแล้วพี่ พี่ก็ตอบจดหมายมากับพร้อมด้วย เงินที่ส่งมาบอกว่าพี่ดีใจเหลือเกิน ทำให้พี่มีกำลังใจที่ทำงานอีกต่อไป จึงฉะนั้นสายชนต้องขยันมันเรียนกันนะ เอาแหละ ฉันน่ะ จะก้มหน้าก้มตาอีกต่อไปจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จก็ไม่รู้ แต่ถ้ากูไม่สำเร็จก็เพราะไอ้เศรษฐีโภคามาโกงนาฆ่าแม่ถ้ามีแม่ได้ช่วยแรงมีนาได้ทำ กูจะได้เรียนจบแน่ แต่ถ้ากูไม่ได้ ทำงานกูเรียนไม่จบ ไอ้เศรษฐีโภคากูออกจากโรงเรียนเมื่อไหร่เมื่อนั้นแหละ กูจะไปฆ่ามัน กูก็จะกลายเป็นโจร เพราะความแค้น แต่เราอย่าไปนึกกันเลยไอ้เรื่องหลังที่ผ่านมาเนี่ย เราอยู่ในวัยเรียนอุตส่าห์พยายามสนใจในการเรียนเถอะอย่าไปสนใจอะไรทั้งสิ้น เงินทองที่ใช้จ่ายก็ต้องกระเม็ดกระแมเพราะพี่นั้นเหนื่อยยากลำบาก มาหน้าต้นแม่แหละพอใต้ชน มาพอหน้าบนหน้าก็ยังเรียนป้าป่าเปลี่ยน มานี่การเรียนดีนักดีนักนะ บ่าวจะไม่เสียไปแล้วบ่าวก็ไม่แอ มารยาหรือมารยา เรียบร้อยดี และถ้าต่างก็จะใจไม่ตู้ไม่ตู้ไรแล้วใต้ชน และพอมาบนในรู้ว่า ข้าไม่ใช่อุปเปติ พอเป็นคนจนพอไม่ใช่คนมั่งมีแล้วตั้งบาตีพอใต้ชน ไม่ว่าแล้วต้องให้
เราจะย้อนกลับมาถึงไอ้วีระเดช
เวลานี้มันวางแผนการอุบาทชาชั่วของมัน ตามนิสัยสันดานพานของมันและจอมเจ้าชู้ ไอ้วีระเดชจะสร้างกรรมทำชั่วประการใด มันจะวางแผนการอย่างไร รอพระคุณท่านหาความสำราญต่อไปจากนิทานใจพี่และใจน้องจากเราผู้เสนอและท่านผู้ชม ว่าเมื่อกันไอ้ตัวจ้าอย่าไปไหนอย่านอนนอน ระวังจะได้และแม่นะต้องมาร่วมชม มาสมสมาน มาตอนเช้ามาตอนเช้าใหญ่ข้าป่า ละเลือแต่พระมอนมันไม่รักกัน ไว้จอมดูจะอยู่ข้ามานั่นแหละ ตอนเช้าแม่ข้ามันยายมาลี ข้าป่าหาฟืน มีแต่ลูกสาวมันคือเจ้าสีชบา วันนี้ ฉันจะไปปลุกปล้ำยัดเยียดความเป็นผัวให้กับเจ้าชบาลูกของยายมาลี ชบานะช่างกระไดนะ เธอมีอะไรดีนะ หญิงทุกคนแต่ไอวีระ ปรารถนาคนใดและไม่ข้ามวันข้ามคืนเลย ไอวีระจะต้องเป็นผัวของหญิงคนนั้น สำเร็จ แต่เจ้าสีชบาไม่มีอะไรดีนะข้าไม่กล้าทำอะไรเธอเลย แต่วันนี้ฉันตัดสินใจแน่ จะต้องไปปลุกปล้ำเจ้าชบาแน่นอน ถึงเธอจะตะโกนในคอแหกแต่ตายไม่มีใครจะกล้าช่วย เพราะถ้าไอ้วีระเดชปรารถนาผู้หญิงคนใดแล้วไม่เคยกล้า ใครกล้ามาก็ตายเท่านั้นแหละ ขัดขวางเจ้าพ่อ แห่งตำบลเดิมบางนางครวนได้ที่ไหน กูเป็นหนึ่งในทองอูนะเว้ยฮะ กูจะปรารถนาใครก็ได้ไม่ว่าลูกเขาเตียใคร เมื่อกูต้องใจปรารถนาและไม่มีการขัดข้อง ไม่ได้ด้วยเธอยินยอมไปฉุดคร่าอนาจารเอานี่ อะไรวันนี้ กูจะต้องไปยัดเยียดความเป็นผัวให้แก่ศรีสบาลูกคุณยายมาลีแน่ คงจะสำเร็จตามความปรารถนาแน่ นายต้องคิดนายต้องคิด งานในวันนี้ จะเจอชมแล้วนาดี ดังปีปราตานะ เราอยากได้แหละต้องใจไม่จะบาปากายาไปฆ่ามานะจะบานะ จะว่านะ มาแม่รอยจังมาแต่นั่งมอง ไปจะมาตะกอง แม่จะไปหน้าเดือยันตาเป็นพวงทุแต่หลวงบานดา งานลูกก็ตั้งตาโกย แต่ ป่านนี้แล้วแม่ยังไม่กลับ ฉันน่ะเป็นห่วงแม่ เกรงว่าแม่จะไปเป็นลมล้มป่วย ถ้าลูกมีเงินมีทองลูกไม่อยากจะให้แม่ทำงานเลย จะไม่ให้แม่ทำแม่ก็กลัวว่าจะอด โธ่แม่จ๋า ชาบาน่ะเป็นห่วงแม่จะทำงานก็ไม่ลง มีแต่แม่คนเดียวเท่านั้นพ่อชบาตายเสีย ถ้าขาดแม่แล้วชบาจะเห็นหน้าใคร กลายเป็นลูกไม่มีพ่อไม่มีแม่
ระหว่างที่เจ้าชบานั่งคิด รำพึงอยู่แต่ตัวนั้น ทางในนั้นไอวีระจอมเจ้าชู้ก็ขึ้นมาบนเคหาของเจ้าชบา ทำให้ชบาจะตกประมา
อุ๊ย
ตกใจเหรอ <laughs> ฉันไม่ใช่เสือ ตกใจฉันมากไหม ชบา วันนี้แม่ของเธอไปไหน
ไปหาฟืนค่ะ
ไปหาฟืน
ค่ะ
เธออยู่บ้านคนเดียวใช่ไหม
อยู่คนเดียวค่ะ
ชบาเมื่อไรที่คิดจะหาคู่หาเคียงสักที ฮะ
และคนจนจนไม่ใช่บานี้ใครจะปรารถนานะจ๊ะคุณวีระ
ไอ้เรื่องจนมีไม่สำคัญนะ ผู้ชายก็ไม่ต้องการหญิงรวยเขาต้องการหญิงรูปสวยไม่ต้องการหญิงรวยทรัพย์ ผู้หญิงน่ะที่จนๆน่ะ เมื่อหุ่นสวยอยู่หล่อนะ สมบุคลิกลักษณะได้เป็นคุณนายเยอะแยะ ไอ้เรื่องความรู้ภูมิฐานไม่สำคัญน่ะ สำคัญแต่ว่าอยู่หล่อหรืออยู่สวยเท่านั้นน่ะ ผู้หญิงคนนั้นอาจจะได้เป็นดิบเป็นดีเป็นถึง คุณนายไปก็มี เพราะผู้ชายนั้นชอบเมียสวย คนรวยๆน่ะเมื่อได้มีเมียสวยนั่นน่ะจะพากันไปไหนนั่งรถเก๋ง ข้าวสังคมที่ใด เขาจะสรรเสริญว่าคุณนายอยู่หล่อนะเนี่ยสามีตอนนี้ก็มีเกียรติแล้ว
แต่ใครจะปรารถนาชบานะผู้ดีผู้ดีอย่างนั้นนะ
ถ้าเผื่อมีผู้ปรารถนา
ก็ใครนะที่จะมาชอบชบาน่ะ
ว่าฉันไม่ได้ชอบชบา รู้ไหมชบา ว่าฉันน่ะ รักเธอมานานแล้ว หญิงอื่นไม่ใครเลย ถ้ามาฉันรักไปจะข้ามวันข้ามคืนน่ะ แต่ชบานี่นะ ไม่รู้ยังไง ฉันทำอะไรเธอไม่ลง เอาเธอชบา ฉันจะบอกตรงๆว่าฉันรักเธอ
คุณวีระรักฉัน
ใช่
ขอบคุณค่ะ แต่พี่จ๋าอย่าเลยชบาจน
จนไม่สำคัญบอกว่าไม่สำคัญในเรื่องจนนะ วันนี้ ฉันจะมาเป็นสามีเธอ
ฮะ คุณวีระ